แล้วได้หมกใหม่บ่ลูกอีแม่ชื่อเฮอบ่ โอ้ย เฮ้ยได้ดีใจได้หมกดิ
เขียดมะนาว มาทุกคนณเขตนี่ก็ถือว่า สุกได้ที่แล้วมาม่อนปรุงเนาะทุกคนแต่ว่าเฮ้ยสโมแกงจะสิ เออใส่ข้าวเบื่อเกลือลุงนก
นี่ แล้วแล้วทุกคน ตักแบ่งก่อนทุกคน เดี๋ยว จะน่าพอเราแกงแล้วพี่เล็กบอกเอาไปเถอะเราเลยเพิ่นว่า <laughs> กินพี่เล็กต้องมี
มาละว่าไปจะแซ่บเลยเนาะ
มาชิมมึงดู กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกผู้ทุกคนสบายดีตอนเช้าทุกคน วันนี้ก็สิเดินทางเข้าไปในเมืองทุกคนเข้าไปซื้อนมให้ลูกนะ กินหลายขนาดทุกคนเดี๋ยวนี้นะจักนม เข้าไปเบิ่งก่อนทุกคนจักสิเอาอีกบ่เพราะว่าอยู่เฮือนยังอีกสองกล่องทุกคนแล้วก็ซื้อโคตรนมใหม่ให้เพิ่นเพราะว่าตั้งแต่สามเดือนสี่เดือนบ่ได้เป็นโคตรเลยนะ วันนี้ก็สิเข้าไปเบิ่งอยู่ในเมืองบ่ได้สั่งทางออนไลน์ทุกคนเข้าไปเบิ่งหาอยู่ในเมืองอยู่ว่าสิมีบ่ ซื้อเครื่องให้ลูกทุกคนเอ้ย มีแต่ของลูกทั้งหมดนะเดี๋ยวนี้นะ ขอมกขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมทุกคนเออคันบ่ได้ เอฟ ซี ก็คือสิบ่ได้เงินค่านมลูกสะโมดอกเฮ็ดคลิปไปแต่ละมื้อกันทุกคนมีคนนั้นเฮามาเบิ่งหลายก็พอได้เงินซื้อนมให้ลูกทุกคนเออบืนไป ซอยกันทุกคนบ่ม่อนแน่สะโมแน่ หาเงินเลี้ยงลูกนะเพราะว่าลูกก็ บ่ได้กินนมสะโมเด้ กินนมข้นไป เดินทางไปในเมืองพุ่นละทุกคนเออ ไปคนเดียวบ่ม่อนเพิ่นทันได้ลงมา ทางกับขี้ฝุ่นกุ้มโก้ยทุกคน คนไปหลาย หากฮอดบ้านพักขยาทุกคน ไป สิฮอดน้ำคำจานแล้ว บ่จักว่ามันสิมีหรือบ่เด้ จักสิมีหรือว่าอยู่ในอันนั้นเซเว่นอยู่บ้านสะโบทุกคนบ่แม่นเซเว่นเด้อมันเป็นร้านขายอันคล้ายๆคือเซเว่นนั่นแหละ ขวดนมอะนะ สิลองไปหาเบิ่ง โมกับสิลัดมาทางพี่ทุกคนเพราะว่าอยู่นะฮันหานอยู่ฮัน ผู้รถใหญ่หลายรถกระเจ้าแก่มัน มันมีแต่แบบนี้ทุกคน แบบน้อยนะ คำใหญ่พันใหญ่โพด สิเอาแต่อันล้าง ได้แต่อันนี้ได้แต่อันล้าง ขวดมันนั้นทุกคน มันเมิด มีแต่ตัวใหญ่ ตัวน้อยก็มี เดี๋ยวไปหาเบิ่งหานใหม่ทุกคน อ่ะทุกคนเคิงก็ได้แล้วนะ <laughs> เคิงอยู่เคิงกินแน่ แล้วก็เคิงลูกแน่ทุกคน ไปทุกคนเมื่อปะนี้เออโมกกับสิปิวปิวแล้ว เมื่อพบกันอยู่เฮิรนพุล่ะทุกคนสมโมได้เคิงครบแล้วนะ ซื้ออันขวดนมแล้วก็ มาวันเฮิรนแล้วทุกคน เคิงกะ อันล้างขวดนม
เยอะเพราะบัดนี้อาป้าป้าป้าก็บอกให้กินจะเต็มหรอก
นี่ก็
แล้วกินกินลูกแล้วก็กิน
น้ำยาล้างขวดนม
แม่ยังเอาเขากิน แม่ยังเอาเขากินแท้ แม่ยังเอาเขากิน
นี่ของสโม
อืม แม่ยังเอาเขากิน
มีปลาทูก็ซื้อข้าวปุ้นมาตำนะดุน
อืม
เอาเพชรดิบปลาทู จ้าเอมีเนยว้าวดีใจได้หมวกงามหมดหรือบ่ฮะหมวกกันใหญ่โพดหน่อยหนึ่งพอดีได้ซื้อเพื่อใหญ่เลย <coughs> และได้หมวกใหม่บ่ลูกแม่ซื้อเฮอบ่ เฮ้ย เฮ้ยได้ดีใจได้หมวกดิ ฮั่น ได้หมวกบ่ลูกอากาศอากาศร้อนได้แล้วมื้อนี้แกใช้ยาวเฮ้อ ฮั่น ลาได้หมวกงามบ่ลูกบ่ ฮั่น เพื่อซื้อเฮอน่ะ ฮะ <coughs> แม่ถือเฮาตีว่ะ เพิ่นได้หมวก กับได้ขวดนมแล้วก็ได้หลายอันเติมอันนี้ของเพิ่น ซื้อของให้นาง อ่า อ่าดีใจบ่ลูก <coughs> ยิ้มแน่ยิ้มแน่ดีใจนะ ยิ้มแน่โอ้ยยิ้มแน่กว่า ยิ้มแน่ยิ้มแน่ดีใจเลย ลิ้นโมกแล้วบัดนี้ นี่เต้านมเพิ่นกะ ต้มไข่นะมะ เด็ก มันกินเพิ่นนะเฮ้ย เอาซื้อเพิ่มใหม่แล้ว เห็นจับเอาเด้อ เมียอย่าจับเพิ่นได้ได้ จับกินเองเด้อ ต้องแนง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 
กินที่ช้อนกันเงือแต่เอามา
ต้องแนงต้องแนงต้องแนง ต้องแนงต้องแนงต้องแนงอัน อุ้ย อาบน้ำละ อาบแล้วน้ำ แอนไหม แอนไหม แอนคือฟ้าเว้าเสานี่เลย เว้าเสาเว้าคือเสานี่นะ แว่แว่แว่ ฮัน เห็นเว้าเว้าฉัน เขตมักหนาวบ่แม่นเขตมันเขตหนาวเป็น
ผมมันเป็นปลาลุดอยู่เฮ้ย
มอลอเลย
ครับสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆเห็นอยู่บ่บ่เห็นเนาะนี่ทุกคน
ตัว
เขตมะนาวได้มาแต่ป่าเนี่ยผู้ใหญ่อันผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าบ่ให้แบ่งกันทุกคนเอาแหละที่เฮาซุมเฮากำลังแบ่งกันนะผัดผู้เฒ่าผู้แก่ว่าผู้เลือกเอาแล้วก็เอาหมดนะ
มา แกงแล้วจังแบ่งให้กิน
ก็เลยแกงแกงแล้วจังแบ่งให้เดียวทุกคนเลยเพราะว่าเพิ่นบ่อร่อยก็คือคือกันนี่นะทุกคนเลย
มาตลาดว่านี้ว่าสิไทยอันนั้นพอดีบ่ได้ไทยเลยบ่ได้ไทยทุกคน มาต่อแกงเขียดมะนาว
เลยปั่นได้แต่ปลากั้งทุกคนปลากั้งนี่ปั่นแล้ว
เฮ้ยมันคือเขตขาค่ำเนาะ
นี่ทุกคนเขียดมักนาว นี่เบิ่งนะอันเขตนี่บ่ติดเหลืองเนาะทุกคนนะเขาเบิ่งได้นะทุกคนเขาเบิ่งคืนนะนะ เอ่อ งามเลยทุกคน
เขตก็ติเหลือง
แม้ไข่นะเขตมี สามสิบเก้าโตคือว่า
นับแล้วบ่
นับละ
เขาเอาไปขายพอได้เท่าละร้อยปลาย
อันนี้เนี่ยขั้นเอาไปขายนี่นะได้เกือบสองร้อยสามร้อยพอได้นี่นะแพงกว่านะเขตนี่นะ
จะได้พอเฮ้ยได้
โมมี่ได้ อันนะเดี๋ยวสี ต้ม เอาไปค้างตัวนี้ก่อนแล้วก็ให้มันเปื่อยแล้วจังเอาไวเอาไปแกงแกงเชื่อหม้อ
แกงอยู่เชื่อ แกงอยู่ลุมบ่
แกงยี่ลุมเนาะมันจังแจ้ง
เราตื่นท่านแล้ว
ตื่นละ ล้างแบบละเอียดละเอียดสะอาดสะอาด
เราจะปรุงเนาะ มันพอดี ปรุงนี่จ้ะ
เอาตัวอันเอาน้ำหูสิคือเอามาพี่สาวเอาน้ำบีบน้ำมาให้เอานี่
รีบแล้ว
อ๋อบีบแล้วก็อ่ะเข้าท่อน้ำล้างเขตก่อน ล้างเมือกมันอ้อทุกคนเลย เดี๋ยวจังน้อยจะไปเอาเขตลงนะ พอนะทุกคน มืดเด้ทุกคนเลยมา ปรุงน้ำต้มลงไปค้างก่อนอันดับแรกอะ
ท้องของเป๋ ก็ คืนนี้ก็มีเอามาตะหน้าก็มี
ว่าจะแกงแต่เมื่อคืนนี้นะแต่ว่ามันบ่ได้แกงเมื่อคืนนี้นะ
แต่จะเกิดจะให้หา สั่ง
มา เฮ้ยแล้วบายบายเดี๋ยวเด้อ อ๋อโต
ว่าไม่เท่าให้พูดกูว่าเมื่อกี้
เดี๋ยวมา เพื่อเบิ้ง วัตถุดิบทุกคนเลย เดี๋ยวเอา ลงเอ็ดกินอยู่ตารางทุกคนนะ
เอาเขาก็ลอยเอาเขาก็จ้อน
เอาน้ำลงต้มก่อนให้น้ำเดือดแล้วเอาเขตลง รั่ว รั่ว โลกอะบ่ได้เอาใช้งานเลยช่วงนี้นะ มันป่วยทุกคนมักโลก็มายามนี้มันป่วยทุกคน
มันเป็นคือเฮ้ย
ป้าจะขออนุญาตทำมันคือทุกคน
ใช้งานนักบ่ดู
มันอันนั้นจักมันเป็นไปเลยเป็นประดงบ่ มันคือทุกคน
มาเป็นประดง
อือ เอามันไปดงดูเด้มันเป็นประดง มาประดง เป็นตุ้มชะนีวันนี้นะแถว อ่ะ เดี๋ยวเอาเคสลงมาใส่นะ น้ำลายเฮยเชอหม้อก็มีอัดไว้เชอบักกันนี่ แล้วใบแล้วแล้วเอสไทยอันแบบเมนูเนี่ยพักเลยก็ชอบลงนี่ตีเอาได้ไหม เอาไหมแม่
มอนตีแมวทุกคน
เออเออตีค่อยๆนะทุกคน ไม่ได้ตีแห้ง
อุ้ย เฮ้ยมีดมาให้เราเนี่ยเฮ้ย
ฮะ
มีด
เด้อ
มีด
มีดมันเป็นแล้ว
เอามีดมาเฮ้อแด้
ไปเลย
บ่มีบ่มีดนะ
มีดอ่ะ มีดอันนี้นะ
บ่
อันนี้มีด เด้อ
เอ็ดด้านปลายมันเท่านั้นเด้
แม่กูแผ่นดินไทยกูมีกูตาย
ไปไหมเฮ้ย
เอาอะไร
ไปพี่ขายก้อนหนึ่งสิบพันค่ะจริงอะ
ซื้อให้แค่ข้าวก่อน
ซื้อเอาเลย
เอาไว้กินแต่ด่าน กล้าหาย ให้น้ำพ้นแล้ว
โอเคเซอร์ แกงเขตมะนาวขมเสื้อวาย เอิญวิไลไหมเฮ้ย กายย่ำปล่อยงูนะ
ได้ ได้ ลอยโง่ไหม โอ้ยโอ้ยกิน ไม่กินไปซะ โง่กว่าที่รู้แน่นะ
ใบตัดออกแบบนี้ก่อน ให้มันครบทุกดวง
ลีลาวดี พุธตกป้าประหัดตกบ้านไว้เนี่ย
ผู้ ผู้ตกบ้านแล้วอะ
พุธตกป้าประหัดตกบ้านมื้ออื่นผมได้ มันจะให้ลายก็ขายซื้อมันไม่เยี่ยวไปที่น้ำเลือดได้
อืม มาทุกคนเรียบร้อยแล้วใบกะมาผ่าก่อน
เนาะเล่ร่อนอยู่บนเดินทางนะ
เลยร่อนเนาะ
ไปหาวิพงวีซ่า ไปของเขาเห็น
และ อ่ะทำไม่ใช่ก็มาแล้วทุกคน อันนี้มันก็เอาเบอร์แข็งเลย
แม่น ถ้าไปเอ็ดอยู่ช่างเลิศอะเฮ้ย
หืม
คลิปนะ
อยู่ไหบอก
ไปให้ก็เลิกพักเลย
อืม
โอ้บอเลิกอะ มีไล่แล้วมีไล่ครับ เอาเขตลงมาใส่ก่อนทุกคนเฮ็ดกินอยู่ตารางนะมื้อนี้นะเพราะว่ามันย่ำหนาวได้ฝิงพร้อมทุกคน เดี๋ยวเอาเขตใส่หม้อก่อน สร้างอุ้ยอุ้ยอยู่บุกโลกันนะ อุ้ยอุ้ย ลงหม้อเลยนะ โคบไปให้มันเปื่อย
ล้างผักหอม แกงใส่เค็มมะนาว หืม เดือนแปด เดือนเก้ากับเดือนเก้าแล้วเดือนแปดสกุลเขานับเอาเดือนแปดสกุล มาแหงมาแข็ง
มาทุกคนณเขตดีกาถือว่า สุกได้ที่แล้วทุกคน เอฟ ซี บางคนก็บ่เคยกินทุกคน บางคนก็มัก บางคนก็แซ่บ แกงเขียดมังนาวนี่ต้มถือว่าต้มเปื่อยแล้วทุกคน ถ้าแต่สะโมแกงนั่นน่ะ เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้วได้เอ่ย นะ อ่ะทุกคน ตำข้าวเบื่อเกลือลุงนก จกที่แล ขายได้มั้ ฮ่าต้องกามยืดแท้นี่ตุยแท้ดิ
หลาย
โอนแท้สปุยตื้นแล้วได้เอ้ยได้ยินเสียงแล้ว
ตื่นแล้ว
อื้ออื้อสปุยนะ
ตอนเล็งรถนั่นแหละตื่น เห็นก้นบริตัดเอาได
สามีใช่ทุกคนนะนะสู้นะทุกคน
อยู่ทำไมเพชรเนี่ยโทรไปเนี่ยหายเด้อนี่ก็ขึ้นฮอดอีกาแล้วก็โทรหา
นี่ นี่
ไปหายเดียว
ปะเดี๋ยวสิเอาไวน์ลงไปใส่ มาเดี๋ยวเอาไวน์ขมลงก่อนทุกคน
สี่และขึ้นฮอดร้าน ร้านขึ้นฮอดไม่สี่พอรอดสิ
เสื้อตัวใบขมก่อนทุกคน ให้มันเปื่อย ใส่ให้มันเปื่อยนะครับทุกคนกบไปก่อน ขี้ฝุ่นจะเข้า
ปันอู้เจอได้อู้เจออีลาได้
อีดปุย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 อีด้ปุย
ปันอู้เจออีดาได
เอ้เลย อุ้ย
ฮะ
โมกกับเซอร์
บ่เชื่อดอกฮ้อนมานี่
เฮ็ดกระจองมามัน
บ่เชื่อดอกฮ้อน เออหาหน้าเบิ่งดูเขาไอ้กินเฮ้ย หน้าเบิ่งดูก็ไอ้แม่ไอ้กินน่ะเป็นตาแซ่บนะมักโลน้ำลายเหยแล้วนะนอนน้ำลายเหยแล้วโลนะ
อันนี้โลปะน้อย
โอ้มา อ่ะ มาม่อนปรุงแล้วทุกคนแต่ว่าเฮ้ยสมูแกงจะสิ เออใส่ข้าวเบื่อเกลือลุงนก
หนาวจอย
มาโบบใส่พร้อมกันเลย
เออ เอาหมักบวบ หลายแนวซื้อเนาะแกงเค็มมะนาวน้อยเนาะ
อิงตามเฮาอยู่เชื่อได้
ก็ ซื้อแบบเคิงนี่ตามใจชอบทุกคน นะ
ถ้าได้มาแห้งก็เชื่อมาแห้งได้
เชื่อแล้วโอ้ยยังเขาล่นลายเด้อมันมันมันเปื่อย
เชื่ออะไร
อบอบไว้
โอ้ หงแล้วขึ้นมาหนาวจะด่านเนาะ
โอ้เขาเอาเขาได้มานี่ได้ขึ้นร้อยปลายร้อยปลายเขาการ
เออ
ตั้งเขาได้ปะนะ
ไปให้บ่
ไปหน้ามาชื่อในยางมากมันโอ้โหเช่าตัวยากต่อไป มันขาดมันเจ็บ เจ้าไปก้มเสียหญ้านะเฮ้ยมึงว่าเด้อชื่อหนึ่ง
เวลาไปเอาหมูไปน้ำ มีได้กินรถพามันยาง
โอ้ เจ้าตัว
พามันยาง
ไปนังจะนังตั้งโผหญ้าอยู่แถวดอนห้องน้ำ วันนั้นอะ
อือหือ
มุนมากว่าไอ้ดินโยโย่โยโย่มันปุ๋ยมันดอก ย่า
ใส่ผักก่อนบัดนี้ นี่ แล้วแล้วทุกคน เดี๋ยวสิแบ่งไปเถอะ บะทองมีนะ ตักแบ่งก่อนทุกคน แบ่งไปเถอะเบาเลยเบาทองมีนะ <laughs> เอาแกงเขตมาเฮ้อเพิ่น อันใดอันกิน <laughs> อันใดอันกินวะ เดี๋ยว จะน้อยพอเราแกงแล้วพี่เล็กบอกเอาไปเถอะเราเลยเพิ่นว่า <laughs> กินพี่เล็กต้องมี
มาละป้าไปจะแซ่บเลยเนาะ
มาชิมมึงดูเอาไปทอดไป
เอาเอาโทษส่งกันตัว
เออ เอาไปกินเอากินไปเถอะบ้าอร่อยแล้วแล้วก็มากินข้าวทุกคนตักกินมัน อืม มากินข้าวทุกคน ลาไปกินมาละ
อืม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  เอ๊ะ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  เอ๊ะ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  เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มาโละมาแรง
เอ๊ะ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  เอ๊ะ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 
แกงแค่มะนาวครั้งแรกของปีทุกคน อร่อย ฮักลงแล้วฮักลง น้องซื้อด้วยเนาะ
เรากินข้าวในแม่ปะลูกอ่ะ
มาไหมเฮ้ย
ลุกลุก ปะ อือปะ โอ้นอนได้ลุกเนาะเฮ้ย
อืม
มากินข้าวในแม่ลูก
มา
บอกดีกว่านายแม่กินข้าวผู้เดียวนะนั่นลูกกินคู่ได้น่ะ
เห็นไหม จับนะ
ต่ำกับโม่มาให้
ตำนี่บอก
ต่ำข้างเฮ้า
ชิมมั้ยใส่ไหน
เจ็บปะลูก มาเจ็บดอก มาเจ็บดอกมาเจ็บดอก เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่เขาอิ่มแล้วมันนี้ลูกอิ่มแล้วอิ่มแล้ว นั่นน้ำลายเฮ้ยนะเฮ้ย
เอาละ เอาบ่เข้า กลับมา
อย่าดิ้นแมววะ อืม
หนมันเลย
อย่าดิ้นแมวลูกอ้าวลูกอย่าดิ้นแมวนะ ตีแมวนะ เบิ้งพอจะเอ็ดเธอ ซกมันแม่ไปเลยเด้มันย่านนะ นะโม เออ
โอเคทุกคนกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วกันสำหรับคลิปนี้กับบ่มีพี่เดลายทุกคนขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในพอพอได้ไหมคือเก้าทุกคนบ๊ายบาย